สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมหอยจูบถลาตมครับ ผมมาเฮ็ดกั่นไก่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ กั่นไก่ดำ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ไก่ดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดครับ <coughs> เครื่องแกงครับพี่น้องนี่ เครื่องแกงผมตำไว้แล้วนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทยดำนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ไก่เฮาสับแล้วนะครับ วิธีการเฮ็ดบ่ยากครับพี่น้องครับ สูตรของผมเองนะครับ เอาไก่ใส่หม้อนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปนะครับ ใส่พริกแกงเข้าไปแล้วก็คนๆครับบัดนี้ คนให้มันเข้ากันซะก่อน นี่ครับ โอ้ย หอมห่วยๆพี่น้อง บางคนก็เอิ้นไก่ใต้น้ำว่าซั่นเด้อพี่น้อง แต่บ้านผมเอิ้นกั่นไก่ กั่นไก่ใต้น้ำ แล้วแต่นะครับ พื้นเพนะครับ ไก่ดำนี่ถือว่ามีประโยชน์นะครับ เป็นสมุนไพร เป็นยารักษาโรคคือกัน แต่บ่แน่ว่าผู้เป็นโรคเกาต์กินแล้วสิเซาบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เอา เป็นจั่งใดนะครับ ใจมันมัก นี่ครับ นี่คนใส่กันแล้ว เอาก็มาปรุงนะครับบัดนี้ เอา สูตรของผมนะครับเนี่ย บ่ได้ติว่าผู้ใดนะครับ สูตรไผสูตรมัน นี่ครับ อ้าว ใส่เกลือจักประมาณครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อน นี่เกลือไอโอดีนนะครับเนี่ย เกลือแบบเค็มนะครับเนี่ย สูตรของผม ต่อไปนะครับ นี่ครับ ซอสหอยนางรม ไปประมาณนี้ครับ ครึ่งทัพพี ใส่ไป ปึ๊บ ทัพพีครับ ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนี่ครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ 1 ช้อนชา ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว นี่ครับ ซอสฝาเขียวครับ ขาดบ่ได้กันตัวนี้นะครับ 1 ช้อนนะครับ 1 ทัพพีนะครับ น้ำตาลครับอันนี้ เพิ่มความกลมกล่อม น้ำตาลก็สิประมาณนี้นะครับ 1 ช้อนชาคือกัน ครับ อันนี้สูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน ไอ้ที่มักสูตรผมก็แล้วแต่นะครับได้เบิด นี่ครับ ผงนัวครับตามใจชอบครับผงนัวตัวนี้ ใส่หลายแซ่บหลายมันว่าใส่หน่อยก็แซ่บคือกัน ครับ แล้วเอาคนให้เข้ากันบัดนี้ครับโอ้ย หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย นะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องมี พริกไทยสดนะครับพี่น้องพริกไทยสด มาใส่น้ำกระชายมาใส่น้ำนะครับแต่ว่ามื้อนี้เร่งด่วนครับเร่งด่วนมากคำหลายมื้อนี้ กูอยู่เพื่อนหิวเขาแล้วเลยต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ นะครับ พอปรุงแล้วเรียบร้อยปุ๊บนี่บ่ต้องซิมนะครับรับประกันว่าเด็ดครับ สูตรผมนะครับ <coughs> นี่ครับ ใบมะกรูด สีลงไปครับ มันบอกว่าใบมะกรูดนี่ซอยมันบ่หอมเลยพี่น้องเราต้องสีเขา นะครับ ตอน เสร็จแล้วนี่ครับ ใบกะเพราครับ ใบผักอีตูไทยบ้านเฮานี่นะครับ อยู่ไทยใบกะเพรานะครับ คนครับ ออกมันคือแนวหมูๆจังเลยนะครับพี่น้องแต่ว่ารับประกันได้เลยว่า นี่ครับ รับประกันได้เลยว่าพอสุกแล้วที่เด็ดครับตัวนี้ เลี่ยมือครับนี่ ถึงขั้นเลี่ยมือ นี่ครับ สูตรผมอีกหนึ่งพี่น้องนี่ เส้นครับเส้นร้อนใส่เข้าไปโอ้ย นี่ยังไง นี่ครับเส้นร้อนใส่เข้าไปครับโคนเนี่ยมันเข้ากันบัดนี้ รับรองเลยครับตัวนี้แหละที่ตัวกินแท่นเขา นี่ครับ เส้นยาวๆเหนียวๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องหน้าตานี่ครับใส่เส้นเข้าไปแล้วครับหน้าตามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันเขาสิเอาไปตั้งไฟนะครับโดย หม้อกันเขาคือหม้อนี่ครับนี่หม้อเป่านะครับ เอาที่ตั้งแบบนี้นะครับ สองถาดต่อกันเอาที่ใส่น้ำนะครับแล้วก็ข้างไฟนะครับจะใส่น้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำนะครับเราก็ตั้งใส่กันได้บ้าง ครับ มันพอดีเป๊ะเลยครับนี่ น้ำผมไม่ต้องเติมครับในหม้อนี่ ในหม้อข้างล่างไม่ต้องเติมเลยเดี๋ยวความร้อนมันจะเฮ็ดให้น้ำตัวอยู่ข้างบนนี่ครับมันหยดเป็นไอเป็นไอลงไปคือว่าเป็นการกันน้ำนะครับกันน้ำอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวผมขออยากตั้งหม้อก็ได้พี่น้องเด้อตั้งที่เตาก่อน นะครับพี่น้องตั้งเตาแล้วครับขออนุญาต ได้หน่อย โอ้สะเทือนเลยนะพี่น้องเด้อโอ้ดาวสาวเด้อ <laughs> นี่ครับ นี่ครับตั้งไฟไปเลย ล่อครับแบบนี้ล่อให้น้ำ นี่ครับให้น้ำตัวนี้มันเดือดนะครับ แต่ว่ามีไอ ปุดปุดปุดขึ้นมาเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับบ่เกิน3น้ำครับพี่น้องนี่แบบนี้บ่เกิน3น้ำ จากไก่เหนียวๆสิเปื่อยเลยครับเปื่อยแบบแซ่บเลย นะครับ นี่ครับวิธีการ อยู่บ้านครับ ตอนแรกกินน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยว เราจะมาเบิ่งตอนมันสีสุกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราเดี๋ยวต้องมาเบิ่งกันอีกครับ นี่ครับพี่น้องน้ำร้อนแล้วครับนี่ นะครับข้าวเดียว ร้อนแล้วครับข้าวเดียว เบิ่งทางในครับพี่น้องโอ้คือหนักเนาะนี่เนาะ เราเปลี่ยนน้ำนะครับบัดนี้ เอาเป็นไปตามบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ในหม้อ นะครับบ่ได้เติมน้ำนะครับเนี่ยน้ำมันหยดลงไปเองมัน ครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนน้ำมันครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันอีก นี่ครับน้ำสองนะครับพี่น้อง น้ำสองครับ นะครับ พอดีเลย มีฟิวเลยครับนี่ เยี่ยมครับเดี๋ยว เบิดน้ำนี้แล้วนะครับเบิดน้ำนี้แล้วเขาก็คือสีรายการนะครับเดี๋ยวเรามาซิมเบิ้งว่ามันจะเป็นแนวใดเดี๋ยวมาซิมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ นี่ครับกันไก่ดำใส่วุ้นเส้นนะครับสูตรของผมเอง ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวตักใส่จานไปสู้กันกินแล้วครับนี่ เดี๋ยวถ้า คลิปหน้ามวนๆเดี๋ยวจิเฮ็ดสู่กินอีกแล้วพี่น้องเด้อครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ